สวัสดีครับ อันนี้ก็อยู่กับ MUNGMA Channel เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราจะมาแบบว่าผสมอาหารด้วงให้ดู เพราะว่าบางคนสงสัยใช่ไหมว่าด้วงเขาผสมอาหารยังไงถามกันมาเยอะมากถามสำหรับที่ฟาร์มนะ ก็จะทำแบบอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะตักอันนี้นะคะอันนี้คือกากกากกากมันอบแห้งนะครับ กากอบนะครับ จะใช้ครึ่งโลปุ๊บอาหารหมูนี่ประมาณ เนี่ยประมาณนี้
สี่ร้อยกรัม
สี่ร้อยกรัมคืออ่าแล้วเราก็จะดูใกล้ๆนี่ดูใกล้ๆนี่เราก็ใช้มืออย่างนี้กันเลยนะครับคลุกอาหารเขาอย่างนี้อืมนี่นะคลุกไปให้ทั่วๆก่อนนะครับ อย่างนี้นะฮะอืมแล้วเราก็จะมาใส่น้ำนะฮะ ใส่น้ำไปใส่น้ำเพื่อที่ว่าจะให้อาหารหมูมันละลายนะครับ เนี่ยเราก็ดูนี่ให้อาหารหมูมันละลายรอก่อนนะครับ รอ รอสักแป๊บหนึ่งเราก็จะมาใส่น้ำอีกกะละมังหนึ่งด้วย วันนี้เราเราจะเราจะบอกว่าวันนี้ที่เราจะทำคือพ่อแม่พันธุ์มือสองนะครับ รอบสองไม่ใช่มือสองเราเก็บมาพ่อแม่พันธุ์รอบสองของเราที่เราใช้ผสมไปแล้ว นี่อ่านี่พ่อแม่พันธุ์รอบสองของเรา อันนี้คือตัวเมียตัวเมียเห็นไหม
ก็ตบเพื่อเช็คหน้าอาหารนะครับ ว่าชื้นเต็มที่หรือยัง ถ้าเกิดตรงไหนที่ยังไม่ชื้นหรือว่ายังไม่รู้สึกว่ามันแห้งไปเราก็สามารถเติมน้ำได้เลยนะครับ
นี่ไปนะครับผมก็จะเอากากมะพร้าวนะฮะวางแบบนี้เอากากมะพร้าววางแบบนี้วางแบบนี้อย่างนี้แบบนี้อย่างนี้นะผมก็จะเอาพ่อแม่พันธุ์มาใส่เลย
วิธีใหม่ที่เร็วกว่าเดิมเหรอ
ก็คืออันเนี้ย ปกติผมจะใส่คู่ละคู่คู่สามเมียสามใช่ไหมแต่อันเนี้ยผมจะใส่คู่ เมียห้า ถ้ารอบสองนะ จะใส่เมียห้าผู้สาม อืม เมียห้าผู้สาม เป็นอัน การผสมอาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราจะอาให้ดูอีกทำให้ดูอีกแบบว่าไม่ต้องพูดอะไรเลย ทำให้ดูโอเค
ขั้นตอนแรกนะคะก็ใส่กากมันลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่อาหารหมูลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกให้อาหารหมูมันกระจายตัวนะคะ ยังไม่ต้องเติมน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไปประมาณ สองถึงสาม ขันนะคะ หรือไม่ก็ประมาณ สองถึงสาม ลิตรนะคะ กะกะเอาพอให้มันท่วมนะคะ ให้อาหารหมูละลายนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือตบตบหน้าอาหารเขาหน่อยนะคะ คือตบตบเพื่อที่ทำให้เรารู้ว่าตรงไหนที่ยังไม่ยังไม่ชุ่มน้ำนะคะ เราก็ค่อยเติมน้ำขั้นตอนนี้ ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นการเช็คหน้าอาหารว่าความชื้นพอดีแล้วหรือยังค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือใส่กากมะพร้าวให้ปิดคลุมไม่ทั่วหน้าอาหารเลยนะคะ เพื่อที่ว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาจะได้วางไข่ได้ดีค่ะ แล้วก็ป้องกันเชื้อราขึ้นที่หน้าอาหารด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการผสมอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะคะ อีกสิบห้าวันค่อยมาเปิดดูค่ะ อย่าลืมเปิดคอยเปิดดูหน้าอาหารด้วยนะคะ อย่าให้แห้งหรือว่าชื้นจนเกินไปนะคะ ถ้าแห้งจนเกินไปก็คือเราก็สามารถพรมน้ำได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดฝาด้วยนะคะ